สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มาชมหวยลาวสามตัวโต๊ดกัน ทำไว้เรียบร้อยแล้วจะมาลงให้ หกประตู เลขตัวเดียวทำหกประตูเด้อพี่น้องเด้อ จะมาบ่มาก็สั่งมัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะ หวยรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ปรับใส่มันพี่น้องงวดที่แล้วมันก็ออกตัวนี้ ที่ยี่สิบเอ็ดนะ สี่เก้าหกเจ็ด ศูนย์ห้า สี่เก้าหกเจ็ดศูนย์ห้าเนาะ เขาแต่ห้า เขาแต่ห้า ห้าก็หลายหลายแต่บ่เขาเป็นห้าศูนย์เป็นศูนย์ห้าเนาะเลขบ่มีศูนย์ สูตรนี่อีกบัดนี้ อันหนึงบางอย่างเนี่ยเนาะลงไปคลิปหนึ่งอันนี้คลิปสอง คลิปสองก็เด่นซีซีมันก็มาซีทั้งพี่ ซีก็ติดพี่น้องห้าก็ติดศูนย์ห้าก็มีแต่บ่ได้ตัดเล่น เลขแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าบ่ได้ตัดเล่น ไปเอาสูตรอื่นมาลงให้ดิเดี๋ยวนี้นะคันตัดเล่นกับเขาได้พี่น้องเขาตรงๆพร้อมได้นี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง นะมาตามไหม ลาวพัฒนา ที่ยี่สิบสี่วันจันทร์บ่แม่นบ่มึงกัน ยี่สิบสี่วันจันทร์ แนวทาง กค พฤศจิ กรกฎาเอ้ยยังก็ กุมภาพันธ์หกแปด เด่น สี่ห้าหก เด่นสี่ห้าหกนะคะ จะจับโต๊ดให้พี่น้องเด้อ มีห้าหกสอง มีห้าหกสองแล้วก็ อืม ห้าสองหก สามตัวโต๊ด ห้าหกสองห้าสองหกนั่นแหละพี่น้อง สิมาให้เฮาบ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเบิ่งอีกก่อน ห้าสองหก ห้าสี่สอง สี่ เก้าสี่สองบ่ ให้หาหางพ่อพี่น้อง เก้าสี่สอง แปดสองหนึ่ง สองสี่ห้าให้หาหางพ่อพี่น้อง ห้าหางนะคะ สองตัวไม่ให้ค่ะจับเอาแล้วกันค่ะ ถ้าชอบตัวไหนมันตรงกับเด่นนะคะพี่น้อง สี่ห้าหก อันนี้ก็ติด โอ้ หากับสี่บหนามาน้ำกันหกกับห้าไม่น่ามาด้วยกัน สี่กับหกก็ไม่น่ามาด้วยกัน ตัวนี้ คิดว่า เด้อพี่น้อง เน้นให้สองตัวนี้เด้อตัวนี้ก็เป็นตัวรองไป เด่นสี่ ห้าหก สามตัวโต๊ดหนึ่งสองสามสี่ห้า จัดแม่นๆเลยเด้นี่พี่น้องคิดว่า แนวทางค่ะแนวทางยังไงก็แนวทางอยู่ดีล่ะค่ะทุกคน นะ หวยก็เป็นเพียงแนวทางครับปินกับบรูว่าสิมาตัวใดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดไปตามสูตรตาม ขีดตามห้องมันเคยมานั่นล่ะพี่น้อง เรือมันมามันก็มา เรือมันบ่มามันก็บ่มาอาจารย์ใดคือกันเบิด ขณะเลขเขานี่ก็ ดีใจ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็จะ อ่าสิมาตัวใดก็มาโลด เด่นให้สี่กับห้าล่ะ อืม ฝากช่องน้อยๆจบไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะหวยมีเข้ามีหลุดนะคะชมอย่างมีสติจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง สามตัวโต๊ดนี่บขีดก็ได้นะมันมีเส้นแล้ว